เดี๋ยวมา จริงเหรอเนี่ยเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
เป็นของจริง
จริงเหรอ
โอ้เป็นร่างที่สาม
จริงเหรอ
จริง
โอ้ยไอ้เหี้ยดีดีดี ดีมากเลยไอเฮีย
แต่บรรดาสองสามร่างเนี่ยโอ้เป็นร่างที่ดีที่สุด
เออดีจ้า
โถดูซิคู่อื่นเขาก็เหมาะสมลงตัวทั้งสองคู่เลย แต่พอหันกลับมาดูคู่เราสิ
ทำไมก็ปกติดีเนี่ย
ที่บ้านเรียกปกติเหรอเพคะ
ใช่
ไม่ปกติดูไม่ได้เลย
อ่ะ ไม่อยากให้เป็นง่อยใช่ไหม
ไม่อยากเลยเพคะ
จริงๆแล้วมันมีวิธีนะวิธีนี้เนี่ย สามารถทำได้เลยแต่ว่า มันต้องหาคนดูแลรักษาแหวนนี้เนี่ยถอดแหวนออกเนี่ยเราก็หายเป็นง่อยแล้วนะ
จริงเหรอเพคะ
แต่แหวนวงนี้สำคัญมากๆเลยถ้าหากว่าแหวนวงนี้หายไปเนี่ยนะโอ้โห ฝนจะตกทุกวันทุกคืนเลยไม่หยุดเลยนะรู้หรือเปล่า
โอ้โหถ้าอย่างนั้นถอดเถอะเพคะ
มานี่มานี่
แล้วจะฝากไว้ที่ใครเราแหวน
นั่นน่ะสิเพคะ
นะแต่ว่าเราไม่เคยถอดแหวนวางไว้
อืม
อ๋อนึกออกแล้ว
จะถอดแหวน
ขนุน
ไอ้หนุนหนีไปหลับอีกแล้ว
อืม
นอนทั้งคืนเลย
ขนุน
พระองค์หม่อมฉันเดินไปดูมาแล้วไม่มีทางไปเลยพระเจ้าค่ะ
ดูอะไรมา
เนี่ยดูทางที่จะไปไหว้พระเนี่ย
เดี๋ยวว่ายน้ำไปก็ได้
ไปทางนู้น
เออไม่ต้องไหว้พระแล้วว่ายน้ำเอา
อ่ะ อ่ะฝากแหวนหน่อย ฝากแหวนหน่อย
เขาไม่ให้ใส่แหวนเล่นน้ำนะ
เรื่องอะไรเนี่ย
เนี่ย
อ๋อไม่เดี๋ยวไหว้พระไว้ที่หลังเลย
อ่าฮะ
อันนี้สำคัญกว่า ไม่เคยถอดแหวนเลยเนี่ยถอดแหวนครั้งแรกเนี่ยฝากขนุนเก็บรักษาไว้ได้หรือเปล่านี่เป็นแหวนพระเอกนะเนี่ย
แบบพระเอก หมายความว่าเช่นไร
ก็เป็นแหวนของพระเอกเขาก็ให้ขนุนเนี่ยเก็บเอาไว้สวมไว้เลย
ได้
ไม่ต้องใส่กระเป๋านะเดี๋ยวหายเข้าใจไหมสวม
ไม่มีกระเป๋าไม่พก
อ่า
เอาแล้ว
สวมไว้ สวมไว้สวมไว้
ไม่ได้เดี๋ยวมาทับอาจารย์แห้ว
อะไรนะ
มาทับอาจารย์แห้ว
โอ้มีแหวนจันแห้วด้วย
ใส่ของอาจารย์มันแก้วไว้
แล้วไปให้มันได้ก็หาย
ไปหา
เฮ้ยไม่ใช่แหวนธรรมดานะ
แหวนอะไร
เออก็ไม่ใช่แหวนธรรมดาไง
แหวนพระเอก
เออ
บอกแบบนี้ เราเป็นยังไงเราก็ พอเราอยู่พออยู่พอกินไง
มึงจะเป็นได้หรือว่าพระเอก
สบาย ถ้าลองถ้าเกิดผมเป็นพระเอกนะศรรามไม่ได้กินผมหรอก
ทำไมถึงไม่ได้กิน
เพราะว่าผมคนไม่ใช่ไก่ย่าง
มึงไม่ได้หรอกเป็นไม่ได้หรอก
ได้
พระเอกอะ
ผมเป็นได้ตัวนี้ผมก็เป็นได้
เป็นง่อยนะ
ตัวบุญนำผม
วงนำทางโน้นกูกิษณะ
ตะกิดให้ฟัง
อ๋อกิษณะ อ๋อ
บุญนำผมก็เป็นได้
ก็เป็นได้หมด
ตัวพี่ชื่ออะไรนะ
กิษณะ
กิษณะ
เออ
ผมก็เป็นได้
มึงเป็นได้สามตัวเลย
ผมได้หมดเลย
เป็นว่ามึงเก่งเว้ย
เขาเรียกว่าความสามารถหลงเหลือ
มึงเป็นได้หมดเลยนะถ้างั้นเดี๋ยวมึงเป็นคนวอยให้หน่อย
ได้ ตื่นสายมาไม่ทัน
<laughs>
สุด
เดี๋ยว
มึงเป็นทุกอย่างเลยอะ
ยอดเลย ดีมาก สวมไว้ตลอดเลยนะแหวนนะ อย่าทำหายเชียว
กราบลาบิดา ไม่ใช่ ดึงดื้อเพราะถือคำมา
โอ้โหเป็นได้เว้ย โอ้โห ล้ำด้วยสิล้ำด้วย
เดี๋ยวผมออดิชั่นกับหัวหน้าแป๊บ
อ่ะไป
ครับคุณแม่อุ้มนะ
เออ
พี่ชูนะ
ทำไมไม่ลงเลยเฮ้ย
ขามมันไม่ก้าวฮะ
มึงก็ไปสิ
คุณพี่ชูนะครับ
โอ้
พี่ต้อย
ไม่ไปเว้ย
เป็นไงบ้างขนุน เอ้าอ่ะ มาทำอะไรอ่ะ
น้องแบงค์รับรางวัลทางด้านหนุ่งด้วยครับ
เออ
อ้าว
เออหล่อขึ้นเยอะเลยขนุน ใส่แหวนพระเอกแล้วอะ
ไอ้ดุนเป็นอะไรไปแล้ว
นี่เป็นพระเอกจริงหรือเปล่าเนี่ย
ผมเป็นพระเอกผมถามจริงๆนะ
ว่า
ตอนนี้ผมเป็นง่อยใช่ไหม
ก็พระเอกเขาเป็นง่อยมึงใส่แหวนไปแล้วนะ
ใช่
แบบว่าไม่รู้ตัว
เอาไงทีนี้
อีปิก
นะ
อะ
อโน
ครับ
แล้วไม่เรียกเลย
เขาเรียกมึงอยู่เนี่ย
มายืนเฉยๆจะไปรู้ไหม
เดินไป เดินถัดไปดู เอานั่งได้ไหมล่ะนะเอา
ขอบคุณครับไม่ต้องมาโอยผมหน้าโอยมากกว่า ผมร้องโอยเฉยเลย
เขา เจ็บแทนไง ขอบคุณนะครับโอ้ มึงเป็นเยอะกว่าตัวแรกอีกเนี่ย เขาเป็นนิดเดียวเอง
อาการเริ่มต้น
เริ่มต้น
ขอบคุณครับ
ขนุนมันเป็นอะไรอ่ะ
เอาลุกขึ้นไหมเนี่ยเฮ้ยปุ๊บ แหมเก่งมาก
ผมไม่อยากเป็นตัวนี้แล้ว
เอาไม่อยากไปทำไง
เอา
ผมรู
พระเอกเรื่องนี้เขาเป็นง่อย
้สึกเหนื่อย
เออ
ไม่อยากเป็นแล้วฮะ
งั้นก็ถอดแหวนออก
มันเหนื่อยมันใช้ทั้งหมดเลย
ก็ถอดสิ
ไม่ได้อยู่ที่แหวนหรอก
อยู่ที่ใคร
อยู่ที่ acting มันเนี่ย
การแสดง
แต่ว่าดี คุณภาพนักแสดงคุณภาพ
ไม่ต่อ acting
ถอด
เสมือนจริงไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยนแหวน
อันนี้เราต้องถอกใช่ไหมฮะ
ถอด ก็ถอดแหวนออกไปใส่นิ้วอื่นไงนิ้วนางหรือนิ้วก้อยก็ได้
ถอก
ถอดได้ไหมน่ะ
ถอกไม่ออก
ถอด
ถอด
ผมไม่เคยถอกเลยพี่มิก
โอ้โห
ไม่เคยเลย
พี่มิกถอกครั้งแรกเจ็บไหมฮะ
มีนิดนึงแหละเดี๋ยวพอมันทุกวันมันก็ดีขึ้นเองอะ ถอดแหวนเนี่ยถอดทุกวันอาบน้ำไม่ได้ใส่อ่ะ ถอดแหวนทุกวัน้อาบน้ำเลย
โอ ย ยิ่งถอกยิ่งเจ็บนะ
มึงอย่าไปบิดมันสิ เฮ้ยหายแล้ว
เฮ้ยมันคือชี้เลยเกิดอะไรขึ้นนะพระเจ้าข้า
ก็ แหวนไง มันเป็นนี่ปาฏิหาริย์
ฮะ
แหวน วิเศษ
จริงเหรอ
จริง
อุ้ยบ้านเดียวกัน
อะไรอ่ะ
แหวนวิเศษป่ะ อ่างทองเหมือนกัน
อะไรมันเพอวิเศษ
มาสลึกเลยมึง
ไม่ลึกไม่ลึก
<laughs>
ตัดเข้าถนนใหญ่มาแป๊บเดียว
เอาใส่ได้แล้ว
ใส่นิ้วอื่นเราก็เป็นคนอื่น
เออ
ใช่
ลองใส่นิ้วกลางเฮ้ย
เฮ้ย
เอาเฮ้ย ไอ้หนุน
ขนุน
ไปแล้วไปแล้วคุณเจ้าค่ะ
ถุงเท้าดำมาก
โอ้โหโคตรสกปรกเลย หนุนตายไปเลยไอ้หนุน
ออกแขกเล่นใหม่เลยขนุนถุงเท้าดำปี
เป็นไงหนุน
ขนุนไปนอนอะไรตรงนั้นน่ะ
นี่มันเกิดเครื่องอะไรขึ้น
เกิด
เกิดเรื่องอะไรขึ้น
เรื่องอะไรขึ้น
เอาอันนี้ผมเป็นอะไร
ถุงเท้า
ใครอ่ะ
เฮ้ยใครเนี่ย
อ๋อพี่ใครอ่ะ
เฮ้ย ไอ้หนุนหนุนป่ะน่ะ
ใครอ่ะ
โอ้โหแม่ง
ผมเป็นผม
ขาไม่มีแรง
เอ้าไอ้หนูเป็นใครกันเนี่ยลูก
นี่ใครใคร ผมอัศนัยครับ
อัศนัยไหนเนี่ยพ่อไม่รู้จักเลย
อัศนัยก็
นี่พ่อไหนเนี่ย
ไอ้นี่พ่อไพวันลูกไพวันลูกเพชร
เฮ้ย ไพวันมาไงน่ะ
โอ้โหเก่ามากเลยแล้วทำไม
เก่าจัดเลย
แสดงว่าใส่แหวนแน่เลยอ่ะ
เป็นเพราะว่า
โดนผูกดวงมาใช่ไหมพ่อ
ผูกดวงมา
ขโมยดวง
ตอนแรกเขาทักพ่อถูกหมดทุกอย่างเลยพ่อก็เชื่อเขา
เออ
แล้วไง
แล้วก็เขาก็ให้พ่อเช่าหุ่นพยนต์ลูก
พ่อฟังเดอะโกสมากไปหน่อย
แล้วพ่อไม่ยืนแล้วครับ
เอาก็ผมยืนไม่ได้
เอาตายแล้ว
เฮ้ยก็ต้องหาเก้าอี้ไง
แล้วใครในเมืองแห่งนี้มีใครพอจะช่วยพ่อได้
ไอ้หนู
สเตทเอาไอ้นี่มาหน่อยเร็ว
ไอ้หนู
นี่
ไอ้
เก้าอี้ให้พ่อหน่อย
นี่ตัวทำสารหาย
สารหายไปแล้ว
ถึงว่าดีที่บ้านไม่มีไม่รู้จะไหว้อะไรเลย
อืม
สารหาย
คนละสารกันอันนั้นศาลพระภูมิไม่ใช่
นั่งก่อนให้พ่อเขานั่งก่อนเออ
เฮ้ย
ไอ้หนูเลยลูก
ไม่มีธงไม่มีเสี้ยนด้วย
เลยไอ้หนูอุ้มพอเลยไปลูก
เฮ้ยอุ้มพ่อดีๆ
เลยเถิดไปไกลลูก พอดีพอดีไม่ต้องเหวียงลูกโอ้โหใจหายแวบเลยลูกเอ้ยแม่สนุกสนาน ทำพอตื่นเลยนะ
แต่เห็นนั่งเงียบๆอยู่ตั้งนาน
โอ้โหเมื่อกี้วืบทองหน่อยเสียววาบเลยลูก
คึกคืนหน่อยคึกคืน
กระดานใหม่กลัวไอ้เสียดจะตำพ่อสิ
ไม่ตามเหรอ
อุ้ยแล้วพ่อเป็นไรมั่งครับเนี่ย
พ่อเป็นลิเกลูก
รู้แล้วว่าเป็นลิเกเนี่ย
แต่ว่าแข่งขาพ่อเดินเหินไม่ได้เลย
ขาไม่มีแรงเลยเหรอ
ไม่มีแรงเลยเพราะว่าไอ้นี่เกิดอุบัติเหตุ ถูกยิงลูก
ถูกยิง
ถูกยิงกับผมนั่นถูกยิง
จริงปะเนี่ย
ฮะ เหินเป็ดเลย แล้วมาให้รางวัลตอนนี้
นั่งวีลแชร์พี่ดิเอาวีลแชร์
ฮะเอาหนูเอา
เราไปเอารถมาให้พ่อไป พ่อรอแป๊บนะครับ
แต่ตอนเดินดีๆก็ไม่ให้มาให้ตอนเดินไม่ได้
จะลุกก็ลำบาก พ่อนั่งวีลแชร์ไปเลยครับพ่อ ค่อยๆค่อยๆครับ เฮ้ยอึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บแหน่ครับ
พ่อหมุนล้อไปเองได้ไหม
พอได้ไอ้หนูไม่ต้องช่วยพ่อ
โอเคโอเค
ครับไปเอง โอ้โหปั่น
<laughs> ยังห่วงรางวัลอีกนะ
ไม่ได้ลูก เก็บเหล็กผสมหน่อย
โอ้พ่อ
จะซื้อประเทศลาวเป็นของตัวเอง
ทำไม
มีไปชอบลาวซะแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณพี่แอน พี่แอน
ระวังล้อวีลแชร์ไปทับมือพี่เขา
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้
ให้ผมช่วยไหมพ่อ
ไม่ต้องลูก อย่างนี้สนุกดี
ฝั่งนู้นพ่อฝั่งนู้นฝั่งนู้น โอ้โห กว่าจะถึงก็มือเช้าพอดี
เลยเลยเลย
ดิบดิบลูก ขอบคุณครับ
โอ้ พ่อมีวีลแชร์แล้วก็สะดวกแล้วนี่เขาเรียกไปรับรางวัลไปได้ใช่ไหม
แต่ค่อยก็ค่อยระวังล้มครับ
โอ้ ขึ้นทางต่างระดับ ไปรับรางวัลหน่อยพ่อ
รับรางวัลที่ไหน
ใส่วีลแชร์ไปได้ใช่ไหม ตรงนู้นน่ะหลวงพ่อโตองค์ใหญ่
ถ้ามีโอกาสค่อยไปวันหลังก็แล้วกัน หนูอุ้มพ่อลงจาก
อืม
แว็ก
เอ้ย
แล้วไม่เอารถไปไว้ตรงอื่นเหรอ
ละเอียดยิบเลยไง
เหมือนถือถาดคุกกี้กัน
ไหนๆผมก็มาแล้ว ไหนๆผมก็มาแล้วก็เดี๋ยวจะขอ อธิบายว่า
เออทำไมพ่อถึงเดินไม่ได้อะ
ครับ เออ
อ๋อที่เดินไม่ได้เป็นแบบนี้เพราะว่าผมโดนยิงผิดตัว
โอ
โดนยิงผิด้ตัวเฮ้ยไปโดนแถวไหนอะพ่อ
ใช่ โดนด้วยกัน3นัดลูกนัดแรกโดนซี่โครงด้านขวา
โอ้โห อ๋อฮะ
อีกนัดโดนซี่โครงด้านซ้าย
โอ้โห
อีกลูกหนึ่งนี่โดนตรงท้ายทอยลูก แต่ว่ากระสุนนั้นมันคงจะหมดแรง
ครับ
แล้วมาค้างอยู่ที่กระเดือกพ่อก็ไม่รู้จะทำยังไง
โอ้โห
พ่อก็กลืนลูกกลืน ผ่านลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กขดไปขดมาขดไปขดมาไปอยู่ข้างล่างตอนนี้พอมี3ลูกแล้วลูก
อะไรพ่อสามลูก
อะไรอะพ่อพูดให้ดีนะ
ลูกคนที่3ของพ่อ
โอ
อ๋อ้
ย
แล้วลูกกระสุนพ่อไปอยู่ไหนอะ
ก็เป็นนี่ก็หมอเขาผ่าตัดไปแล้ว
อ๋อ
แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดมีสัก2 ล้านบาทพ่อสามารถที่จะ
ครับ
ผ่าตัดแล้วก็อาจจะกลับมาเดินได้เหมือนเดิม
โอ้โห
โอ้พ่อ
แต่นี่พ่อเก็บเงินไป1,899,999
โอ้โห
โอ้โห
ตอนนี้ตัดสินใจไม่พาแล้ว
ทำไมอะ
ทำไมอ่ะ
หวยแดก
เฮ้ย
โอ้พ่อแทงกี่ล้านเนี่ย
โอ้ โถ่เอ้ยขอบคุณ
คนจนก็หวังกับหวยคนรวยก็หวังกับหุ่นจะไปคิดอะไรมาก <laughs> เยี่ยม
ไม่เคยลืม
สามตัวกลับละล้านแน่เลยนะ
ก็ ผมอยากจะรู้เนี่ยช่วงนี้ไม่รู้สึกเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้สึกอะไรเลยลูก
ช่วง เนี่ยนะเนี่ยนะ
เออใช่ ใช่
ขาเนี่ย
ไม่รู้สึกอะไรเลย
โอ้ยแล้วช่วงแขนเนี่ยพ่อ
โอ้โห
ก็รู้สึกที่ลูกเพราะว่า
พอรู้สึกหน่อยใช่ไหม
เอาตั้งแต่ข้างล่างไปก็ไม่รู้สึก
เดี๋ยวผม
โอ
อะไรเลย
ขอโทษนะ
อื้อฮึ
อะไรอ่ะ
เป็นไงพ่อ
อันนี้มึนลูก ไอ้หนูไปยืนตรงกระดานแผ่นที่9ลูกไป
ทำไมอ่ะ
เจ็บเดี๋ยวเราพ่อระแวงลูก ไหนๆพ่อก็มาแล้วขอลองเพลงที่สร้างชื่อสร้างเสียงให้กับพ่อ
สร้างชื่อช่างเสียง
แล้วพ่อลิ้นพันซะแล้วนะ
สร้างชื่อเสียง เพลงอะไรนะ
เพลงอะไรพ่อ
ไอ้อะไรวะไอ้
มนต์รัก
มนต์รัก
ดอกคำใต้
อเนกลาภอะไรเนี่ย
ไม่ใช่
มนต์รัก
มนต์รักลูกทุ่งครับพ่อ
อ๋อเพลงพ่อเขาเหรอ
รักลูกทุ่ง
เพลงพ่อเหรออ๋อเหรอ
เขาเพลงพ่อเขา
พ่อเขาเป็นคนแต่งเหรอ
ขอเสียงตบบ้องหูดังๆ
ปรบมือปรบมือ
เชิญรับประทานทางหูได้เลย
รับ
โอ้โห
ครับ
ประทาน
เชิญครับพ่อ
รับฟังรับฟัง
หอ
โอ้โห
โอ้ยเป็นไง
ม
ต้นฉบับ
เอ่ย
สุดยอดเลยพ่อ
หอมดอก
พ่อหันหน้ามา ด้านหลังหน่อยได้ไหมครับ
กระถิน
พ่อจ๋า
ไพวันลูกเพชร
อยากเห็นนะคะ
พ่อ
ไม่เคยเห็นเลยค่ะ
พ่อสวัสดีครับ
รวยละลิน
พ่อแฟนคลับอยู่นี่
ทางนี้หน่อยค่ะ
เอา
พ่อหันมาหันมา
ทางนี้หน่อยค่ะพ่อ
กินกองฟ
พ่อจ๋า
พ่อ
าง
อยากเห็นหน้าจ้ะพ่อสวัสดี
ถ่ายคอนเทนต์หน่อย
ข้างหลังข้างหลัง
ค่ะ หนูอยาก
เห็น
พ่อ
เต่า
เห็นหน้ามากเลยจ้ะ
ขอลง TikTok หน่อยพ่อ
ขึ้นอยู่
ข้างหลังค่ะ
ริมเท้า
ขอถ่ายหน่อยขอถ่ายหน่อย
หน้านา
พ่อจับมือหน่อย
มองเห็น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัว
คอนเทนต์คอนเทนต์
สลาง
พ่อจ๋าทางนี้หน่อยจ้ะพ่อ
ไม่ถึงไม่ถึง
มองกล้องหน่อยพ่อ
ลอย
พ่อคนนี้เขาอยากเห็นจ้ะ
ทางนู้นพ่อทางนู้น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 
ทางนี้หน่อยจ้ะพ่อ
พ่อ
พ่อจ๋า
พ่อจับมือ
อย่าไอ้หนูจับมือพ่อลูก ไอ้หนู ลงมาจับมือพ่อเลยลูก
เฮ้ย
ขอบใจลูกขอบใจ
มึงไม่จับพ่อดีๆไว้หนู
นั่งตีสนอย่างไรหมุนไปนู่น
เออว่าพ่อเป็นอย่างนี้แหละดีแล้วน่ารักดี
ตอบ
แต่ดุกดิกเนี่ย
สาธุขอให้หนูเป็นมั่งลูก
ไม่เอาอ่ะ
จะได้รู้
ใครจะมายิง
ขอบใจขอบใจเอาเป็นว่าเราไม่ได้เอานักร้องคนเก่าๆมาปูยีปูยำคือเอามาคิดถึงกันนะว่าสมัยก่อนมีนักร้องดังเคยร้องเพลงนี่อะไรอย่างนี้
แกมาให้คิดถึงกัน
เออ
ก็ขอพอขอตัวลาไปก่อนลูก
ครับพ่อ
เออ
เฮ้ย
สุดไหม
เว้ย
เฮ้ยหายแล้ว
เฮ้ยใครมาตั้งแชร์อะไรเนี่ย
เฮ้ย แชร์ที่ไหนแล้วเก้าอี้
ไม่เล่น เฮ้ยพวกเป็นทุกคนเลยเหรอ
ก็บอกแล้วแหวนเก็บไว้ดีๆนะอย่าทำหายนะขนุน
ฝากหน่อย
ใส่ ไม่ได้เลยนะ
ฝากหน่อยฝากหน่อย
ปากเหรอจ๊ะ
ฝากหน่อยจ้ะ
ได้
ใครแก
ทองแท้ปะเนี่ย
ทองแท้ 99.99%
โอ้โห
แน่ใจนะ
แม่ง
ไม่ต้องห่วงหรอก
จะแถมปีเสียด้วย
29เลย
ขายได้นะ
อันนี้แถมปีมอนด้วยจ้ะ
อีเสีย
ใส่เลยเหรอ
ใส่เลยจ้ะนิ้วนี้แหละ
ได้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 
โอ้ ว้าว
เฮ้ย
เฮ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเก่ง
แจ๊ด แจ๊ดแจ๊ดแดด
จะ ดีนะ
แจ๊ดแจ๊ดแดดแจ๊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 ดแดด
โอ้
แจ๊ด
โอ้น้ำลายยืดแล้วมึง อุ้ยตายแล้วกำลังสนุกสนานเลย
โอ้ ผัวมันก็ใจดำเนาะ หายมองเมียชักอย่างสนุกสนาน
แสดงว่าวางยาเป็นผลน่ะ
หายยัง
หายแล้วจ้า
ไม่น่าหายเลยเอาไปก่อนองค์หญิงฝาก องค์หญิงไม่ ฝากแหวนก่อนนี่ดูฝากไว้ ใส่ไว้ใส่ไว้เออเนี่ย
เก็บไว้สับ
ว้าว
อาแจ๊ดอาแจ๊ดแจ๊ดแดดอาแจ๊ดแจ๊ดแดดแจ๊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 ด
เฮ้ย
ไม่ช่วยอ่ะ
ไม่ เอาไม่เอา
ไม่หา เออ
มีแหวนมั่นยังเออ
ของจริง
ชักทำไมอะคนละนิ้ว ไอ้นุ่นหายเสียบไม่ดูเลย
แกล้งหนูค่ะ
นี่ไม่อยากให้น้องเจนน่าเกลียดหรือเปล่า
โอ้ยมึง
ของจริงน่ะ อาสนายเคียงข้าง แม่สามนางสาวน้อย ทั้งสามนางต่างคอยพี่รัก เต็มร้อยไม่นาย เมื่อสามคู่ โอ เค ศรรามขอ เซกูดบา
สวัสดีครับ
ขอบคุณ
เปิดโอกาสให้ครับขอบคุณครับเสียงปรบมือครับเดี๋ยวมีรำวงครับน้ำเพชรบนไว้ครับ น้ำเพชรรำกับผู้หญิง